สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Tower of God New World Collabo 7 บาปกันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ น่าจะเป็นคลิปส่งท้ายของเกม TOG Collabo 7 บาปนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเปิดเคลียร์ให้จบเลยนะ โดยเคลียร์ให้จบของผมเนี่ยก็คือผมจะมาเปิดจนข้ามขีดจำกัดป่าถึงดาวรุ้งครบ 5 ดวงนะ เอาจริงไม่ถึง 5 ดวงดิ ต้องบอกว่าอีก 4 ดวงเพื่อนๆ สาเหตุที่ผมเปิดอีก 4 ดวงนะครับ เพราะว่าดวงที่ 5 เนี่ย มันจะอยู่ในกิจกรรมวันสุดท้ายครับ อยู่ในส่วนของ Daily Festival ตรงนี้นะครับ เพราะถ้าเราเคลียร์ภารกิจทั้งหมดของ 14 วันนะครับ เราจะสามารถได้รับป่า 1 ตัวฟรีๆตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เท่ากับว่าผมขาดป่าอีกเพียงแค่ 4 ตัวเท่านั้นนะครับ ส่วนดัตกับอลิซาเบธเนี่ยผมถือว่าเป็นของแถมแล้วกัน ถ้าได้ตันก็ถือว่าโชคดีไป ถ้าไม่ตันเนี่ยก็ถือว่าซวยนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราก็ มาลุยกันเลยดีกว่า เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยผมจะต้องเปิดอีกทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ จึงจะได้ป่าตันนะ ก็มาครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีตั๋วนะครับอีก 95 ใบด้วยนะ เรียกได้ว่าช่วยประหยัดเพชรได้อีกประมาณเกือบหมื่นเพชรเลยนะครับ ก็สำหรับอัตราออกของตู้นะครับ ยังคงเหมือนเดิมตัวละครเนี่ยอยู่ที่ 2.5% นะครับ ส่วนขยะอยู่ที่ 97.5% นะ มา 3 2 1 ลุยเลยครับ จัดไปครับ วันนี้บอกเลยยาวๆเพื่อนๆ ต้องการป่าอีกเพียงแค่ 4 ตัวนะครับ ก็ถ้าซวยเนี่ยผมต้องเปิดอีก 4 การันตี แต่ถ้าดวงดีเนี่ยก็อาจจะจบใน 1 การันตีก็เป็นไปได้นะ มาครับ เริ่มต้นด้วยส่งจุ๊บนะครับ มาไหมตามอัพ เฮ้ย โอเคครับ <laughs> เปิดได้สวยเพื่อนๆ มาแล้วครับป่าตัวแรก จัดไป เบิ้ลเลยได้ไหมป่าขอเบิ้ลเลย ป่าขอ2โอ้โหฉากนี้เห็นเป็น ครั้งแรกของการเปิดกาชานี้มันอะไรเป็นอะไรที่สุดยอดมากเพื่อนๆดูครับ สุดยอดนะครับ7 บาปที่ไม่ใช่เกม7 บาปเนี่ยรักผมมากเลย <laughs> ว่า เดี๋ยวรอดูอาร์เธอร์เฟสเลยเพื่อนๆ อาการจะเป็นยังไงนะครับ มีตัวที่2ไหมฮึบ โอเค ป่าตัวเดียวโดดๆนะครับ ไปต่อครับ จัดไป โอเคสมะส่งจุ๊บ โอ้โหรอบนี้ไม่จุ๊บนะครับ
早く。
ก็มาลุ้นดัดกับเบ็ดเพื่อนๆได้ไหมได้ไหมดัดกับเบ็ดดัดกับเบ็ดเอาจริงตอนนี้เนี่ยดัดกับเบ็ดนี่คือ ของผมนี่คือตามหลังป่าทั้งสองตัวเลยนะ มาไหม ไม่ได้นะครับไม่เป็นไรไปต่อครับ เปิดได้สวยแบบนี้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เพื่อนๆวันนี้ โอ้โหบอกไม่กลัวสะบัดเลย เฮ้ยเดี๋ยวเกมค้าง โอเคตกใจ เฮ้ยเขาว่ากันว่าร้ายจะกลายเป็นดีเพื่อนๆมา ขอจิขอจิ ได้ไหมเฮ้ย โอ้โหไม่ได้นะครับไปตัวผมหมดเรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะเป็นเพชรเน้นๆฮึบ ไปครับลุยกันต่อ ส่งจูเพอร์โอ้โหสะบัด3ทีติด มาหน่อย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  ดัดดัดเบ็ดเบ็ดดัดดัดเบ็ดเบ็ดดัดดัดเบ็ดเบ็ด เอาจริงผมอยากได้เบ็ดให้ตันด้วยเพื่อนๆถ้าของแถมนะ โอเคมาแล้วครับอลิซาเบธ สวยงามครับตัวที่2มีไหมเบิ้ลได้ไหม ขอเบิ้ลขอเบิ้ลอีกตัวหนึ่งฮึบ โอเค เดี๋ยว เอาเรื่องเพื่อนๆเอาเรื่องมีตัวที่3ไหมครับ ตัวที่3ได้มาจะสุดยอดมากนะ3 2 1ฮึบ เรียบร้อยนะครับได้มาคู่นะดัดกับเบ็ดนะครับ มา รอบนี้จุบต้องมา สะบัดไป3แล้วโอ้โหสะบัด4มาไหม มาไหมมาไหมมาไหม ขอร้องจอดำจอดำดัดเบ็ดดัดเบ็ดดัดเบ็ด เบ็ดเบ็ดดัดดัด อลิซาเบธครับ เอาเรื่องเพื่อนๆส่งท้ายแบบเอาเรื่องครับ ไปต่อครับขออีกตัวขอเบิ้ล ขอเบิ้ล วันนี้ต้องเบิ้ล ของจริง โอ้ my god วันนี้ต้อง triple ได้คืบเอาศอกมา เฮ้ยยะ เรียบร้อยครับเบ็ดอีก2นะ ไปครับ จุบยังจุบได้ยังมาแล้วขอร้องขอร้องป่าครับป่า เอาจริงถ้าจบการันตีนี้ได้จะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมกระเทียมดองมากเพื่อนๆ เพราะว่าเพชรผมเนี่ยจะเหลือพอๆกับโคลาโบที่แล้วเลยนะ เฮ้ยไหล ไม่ไหลครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรมาหน่อย มาหน่อย โอ้โหไม่ได้นะครับรอบนี้ ฮึบ ได้ไหมจุ๊บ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  สวยงามครับสวยงาม step 1เคลียร์
早く。
ด่านที่2ด่านที่2
こっちこっち。
ขอร้องขอร้องขอร้องตามอัพ โอเค มาแล้วเพื่อนๆป่าตัวที่2ครับ โอ้ my god เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยผมขาดป่าตัวสุดท้ายครับถ้าได้ตัวสุดท้ายนี่คือจบการันตีไงผมก็ได้ครบ4ตัวนะมาเอาหน่อยเอาหน่อย
もう仕方ないわね。あんたにだけ見せてあげる。
จัดไป ขอร้องขอร้อง คือถ้าออกระหว่างทางเนี่ยยังไงผมก็เปิดให้ครบการันตีแน่นอนเพื่อนๆมาครับ สุดยอดครับสุดยอด บอกเลย7บาปผมกับฮงไคสตาร์เรลนะครับ <laughs> ผมกลัวตัวเองมากเอาจริงผมมีเรื่องอยากเล่าเลยนะ เดี๋ยวผมเปิดก่อนโอเคไม่มีนะครับคือผมเนี่ยไปดูดาบพิฆาตอสูรมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมารอบพิเศษใช่ป่ะแล้วมันมีแจกของรางวัลเพื่อนๆแล้วคือเขาจะให้จับฉลากอ่ะมันจะแจกเป็นเหมือนการ์ดตัวละครนะครับผมก็คิดในใจว่าแบบเฮ้ย ผมอยากได้อิโนสุเกะไอตัวหูหมูป่าคิดปุ๊บจับผมได้อิโนสุเกะแล้วผมก็คิดต่อเอ้ยอยากได้กิยูคิดปุ๊บจับผมได้กิยูเพื่อนๆเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ย เดี๋ยว ขอบคุณครับ <laughs> เดี๋ยว คือจะบอกว่าไอ้ที่ผมจับฉลาก Demon Slayer อ่ะผมคิด4ตัวจับได้4ตัวที่ผมคิดติดกันเลยเพื่อนๆแล้วประเด็นคือตัวละครอ่ะมันมีตัวละครทั้งหมดนะอยู่ในนั้นอ่ะ
見せてあげる。
คือแบบโอ้ my god แล้วป่าผมก็ครบแล้วอีหยังครับ เดี๋ยว เอาจริงผมกลัวมากเลยอะไรที่มันเป็นสายฟรีที่แบบ <laughs> ไม่ได้เสียเงินทำไมดวงมันดีขนาดนี้ โอเคพี่ดัดแถมนะครับมาอย่างที่ผมบอกครับเดี๋ยวยังไงผมก็เปิดให้จบการันตีอยู่ดีนะ พอถ้าจบการันตีเนี่ยมันจะได้ป่าซ้ำใช่ป่ะแล้วถ้าผมได้ป่าซ้ำเนี่ยผมสามารถเอาเศษป่าซ้ำนะครับไปแลกดัดกับ
決して一人じゃない。
เดี๋ยวอลิซาเบธต่อได้เพื่อนๆโอ้ my god ผมห้ามออกจากบ้านแล้วไหมเนี่ยจริงจัง โอเคครบเลยครับ3ตัว ไปต่อครับเหลืออีก2ที่สุดท้ายนะครับมา อีก2ที่ครับจะมีมาอีกไหมจะมีมาอีกไหม จุ๊บป่าไป ป่าขอตั้นหน่อยเถอะผมยังไม่เคยได้เหรียญซ้ำ collabo เลยนะที่เอาไปแลกตัวละคร collabo เพิ่มนะครับ ได้ป่ะ ไลท์ โอเคไม่ได้นะครับไม่เป็นไร เอาจริงแค่นี้ก็สุดยอดมากแล้ว <laughs> จบในหนึ่งการันตี โอ้ my god บอกเลยได้ดองเพชรยาวๆนะไปครับโลสุดท้าย3 2 1ฮึบ
お客様入ります。
มาไหม จุ๊บไป สุดท้าย ขอลุ้นหน่อย โอ้โหสะบัดบ๊อบเลย มา ขอร้อง ดันหรือเบ็ดก็ได้ ดันหรือเบ็ดสักตัว ดันหรือเบ็ดสักตัว
あなたは
โอเค
決して一人じゃない。
เฮ้ยผมว่ามีลุ้นเพื่อนๆ เบ็ดผม ไม่ตันก็เกือบตันอะจริงๆ โอ้ my god สุดยอดมากครับ ขอร้องช่วยเผื่อแผ่ไปถึง7บาทของผมด้วยเกมหลักนะครับ เรียบร้อยครับ มาป่าตัวสุดท้ายนะครับฮึบ ไปเลยครับ มาดูผลประกอบการวันนี้กัน ก็ป่าผมนะครับ นี่ครบเรียบร้อยเอาไม่ครบ เหลืออีก1ตัวนะ ต้องไปรอทำ quest นะครับ โอเค4ดาวลุงนะครับ ถ้าบอกว่าผมเปิดไปเท่าไหร่อ่ะ6การันตีมั้ง น่าจะประมาณ6การันตีนะ เพราะคลิปล่าสุดรู้สึกว่ามัน5การันตีนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการันตีที่6นะ ส่วนอลิซาเบธนะครับไม่ตันนะ
私の大切な人たちとその思う気持ちは
ขาดเท่าไหร่เนี่ย
全て私が守るわ。
เดี๋ยวผมอาจจะไปเปิดนอกรอบเอาเพื่อนๆ
私の大切な
โอเค อันนี้ตันนะครับ แล้วก็ได้อีก3ตัวนะ เท่ากับว่าน้องเบสขาดอีก2นะครับ อ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย ผมเอาอะไรดีแม่นหลบ
私の大切な人たちとその思う気持ちは
ผมเอาแม่นกับตีดีกว่า อลิซาเบธเขาเป็นตัว damage นะ
全て私が守るわ。
เผื่อกรณีที่ปลดไม่ตันนะครับ สวยงาม อลิซาเบธจังสุดท้ายพี่ดันครับ
私
<laughs> พี่ดันนี่อาการหนักสุดเลย ดันได้ผมถึงเท่าไหร่เนี่ย ได้อีก2ตัวนะ เพิ่งจบดาวแดงเองอะ โอ้ดัดคือขาดเยอะมาก โอเค พี่ดัดได้แค่นี้นะครับ น้อยจัดๆ ก็เอาเป็นหลบแล้วกัน เพราะว่าดัดเนี่ยมันต้องให้อยู่รอดได้เพื่อนๆ เพราะตัวเขาบางนะครับ เขาเป็นสาย fighter นะ เรียบร้อยนะครับ ได้1ดาวเหลืองนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปเปิดกาชาส่งท้ายกิจกรรม collabo Tower of God 7 บาทวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ผมก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีแล้วกัน ผมขอแบ่งดวงความโชคดีผมไปให้เพื่อนๆทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ตาม ขอให้มันออกไวๆแล้วก็ไม่ดู late ด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ถ้าเกิดใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
いいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されて。